ห้าแยกชิบูย่า ไปดูงานแต่ไม่เคยถูกนำมาใช้ในประเทศไทย ต้นทางก็เกิดจากการเข้าโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ แล้วก็ไปพบภาพของคนไทยถ่ายรูปกับห้าแยกชิบูย่าหลายคนหลายมุมหลายกรรมหลายวาระนะครับ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะห้าแยกเนี้ยในการวางแผนจราจรและในการวางผังเมืองมันคือต้นแบบสำคัญ แล้วก็หน่วยงานรัฐไทยครับที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเมืองและการวางแผนจราจรเนี่ยมักจะไปดูงานที่ มหานครโตเกียวประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ดูห้าแยกชิบูย่านี้อยู่เสมอนะครับ พวกเราไปท่องเที่ยวเราก็ยังไปถ่ายรูปกันตรงนี้เลย ทั้งไปเองนะครับ แล้วก็ไปดูงาน แล้วก็หลายๆกลุ่มที่ไปดูงาน ผมก็เป็นคนพาไปเองก็มีนะครับ แล้วก็ยืนอธิบายว่าเขาออกแบบยังไงมีแนวคิดอย่างไร แต่ว่าผ่านมา ยี่สิบ ปีแล้วล่ะครับ โดยประสบการณ์ของตัวเองที่เคยพาคนไปดู แต่จนถึงบัดนี้นะครับ ยังไม่เคยถูกนำมาใช้ในบ้านเราเลย ถามว่า มันดีอย่างไรก่อนนะครับ หรือว่ามันเป็นต้นแบบที่ควรจะเอาเยี่ยงเอาอย่างอย่างไรก่อน ย้อนกลับไปถึงหลักการการวางผังการจราจรในเขตเมืองนะครับ ตามหลักการปกติเลยครับ อันนี้วิชา Transportation หนึ่งศูนย์หนึ่ง คือวิชาการวางแผนจราจร หนึ่งศูนย์หนึ่ง เลยนะครับ ทุกคนต้องเรียนว่าเวลาวางแผนการจราจรในเขตเมืองเนี่ยให้แบ่งพื้นที่เมืองออกเป็นสามวง จะมีรูปประกอบให้ดูครับ ก็คือสามวงเหมือนกับเป้าของลูกดอกที่เราปาเป้านะครับ มีวงวงชั้นใน วงชั้นกลาง แล้วก็วงชั้นนอก วงชั้นในสุดนะครับ ก็คือบริเวณกลางเมือง หรือกลางศูนย์กลางต่างๆ ที่กระจายอยู่ในเมืองขนาดใหญ่ ถ้าเป็นมหานครขนาดใหญ่ก็จะมีหลายศูนย์กลางนะครับ ก็นึกถึงว่าเอาไอ้วงปาเป้าที่มีวงซ้อนกันสามวงนะครับ กระจายไปทั่วทุกพื้นที่ที่เป็นศูนย์กลางของเมือง ถ้าเป็นเมืองขนาดเล็กมีศูนย์กลางเดียวก็มีอันเดียวนะครับ มหานครก็จะมีหลายศูนย์กลางก็วงนี้ไปวางนะครับ ตรงที่เป็นศูนย์กลางแต่ละแห่งของเมือง แล้ววงข้างในสุดนะครับ เป็นพื้นที่ที่ตามหลักการการวางผังปกติก็คือเป็นพาณิชยกรรม เป็นศูนย์การค้า เป็นแหล่งงาน เป็นพื้นที่ที่มีความหนาแน่นสูงที่สุดแล้วนะครับ และมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจ รวมถึงอาจจะมีกิจกรรมการอยู่อาศัยอย่างหนาแน่นมาก อยู่ในพื้นที่นั้นด้วย ก็เป็นที่ที่รวมคนเยอะๆนะครับ เมื่อมีกิจกรรมเยอะ มีคนเยอะเนี่ย แน่นอนว่ารถติด เพราะว่าเนื่องจากมีกิจกรรมให้เราต้องไปเข้าร่วมนะครับ มีจุดหมายปลายทาง มีต้นทางอยู่มากมายเนี่ย ถ้าปล่อยให้ใช้รถยนต์ส่วนตัวเนี่ย รถติดแน่นอนนะ เพราะว่ารถยนต์ส่วนตัวเนี่ยสามารถรองรับคนได้น้อยกว่า ระบบขนส่งมวลชน การเดินเท้าและการขี่จักรยานในพื้นที่ที่เท่ากัน แล้วยิ่งพื้นที่ที่แออัดมีความต้องการการใช้ประโยชน์ที่ดินมาก แน่นอนว่าต้องมี traffic เป็นจำนวนมากเช่นกัน ถนนสำหรับรถยนต์ส่วนตัวรองรับไม่พอครับ เพราะฉะนั้นวิถีปกตินะครับ ก็จะบอกว่าบริเวณนี้ First priority หรือคนที่ได้สิทธิเป็นอันดับหนึ่งคือสามคนครับคือเดินเท้าเนื่องจากใช้พื้นที่น้อยอยู่ในระยะใกล้สอดคล้องกับ ความความหนาแน่นของพื้นที่แล้วก็เป็นพื้นที่พาณิชยกรรมอยู่ในระยะเดินเท้าได้นะครับเมืองที่มีความหนาแน่นสูงจะ มีองค์ประกอบต่างๆอยู่ในระยะที่สามารถเดินเท้าถึงกันได้อันที่หนึ่งเดินเท้าอันที่สองขี่จักรยานครับขยายระยะเดินเท้าไปอันที่สามก็คือขนส่งมวลชนโดยเฉพาะยิ่งถ้ามีความหนาแน่นสูงก็จะเป็นขนส่งมวลชนบนทางวิ่งเฉพาะ สามอันนี้ จะได้สิทธิก่อนก่อนใครครับก่อนรถยนต์ส่วนตัว เพราะฉะนั้นบริเวณวงในสุดเนี่ยครับตรงกลางเนี่ย เดินเท้าขี่จักรยานขนส่งมวลชนเป็นพระเอก รถยนต์ส่วนตัวเป็นพระรองจะเข้าไม่ได้เหมือนกับ ในหลายๆเมืองในภาคพื้นยุโรปไม่ให้รถยนต์ส่วนตัวเข้าหรือเข้าแล้วต้องเสียตังค์พวก congestion charge zone นะครับในกลางมหานครลอนดอนในหลายๆพื้นที่เก็บเงินค่าเข้าเมืองเพื่อให้รถยนต์ส่วนตัวเข้าได้น้อยแต่เดินเท้าขี่จักรยานขนส่งมวลชนไม่เสียค่าพิเศษในการเข้าเมือง หรือเข้าได้เป็นบางเวลาหรือ ต้องข้ามต้องลอดต้องไปจอดรถในที่จอดรถพิเศษแล้วเดินเท้าเข้ามาอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับบริเวณกลางเมืองจะเป็นแบบนี้เพราะว่าไม่สามารถปล่อยให้รถยนต์ส่วนตัวมาใช้อย่างอิสระเสรีได้เพราะว่าถนนไม่พอครับไม่ได้อยากจะห้ามแต่ว่าถนนไม่พอก็ต้องให้ยานพาหนะที่มีประสิทธิภาพในการรองรับคนสูงกว่าคือเดินเท้าขี่จักรยานขนส่งมวลชนในพื้นที่ที่เท่ากับรถยนต์ส่วนตัวนะครับได้ใช้ก่อนอันนี้เป็นเรื่องปกติ วงที่สองถัดมาครับ ถัดออกไปก็เป็นบริเวณที่ ขนส่งมวลชน กับรถยนต์ส่วนตัวเท่ากัน ข้างใน first priority ของขนส่งมวลชนคือขนส่งมวลชนบนทางวิ่งเฉพาะเพราะถนนไม่พอครับเอาล้อยางมาวิ่งปะปนเยอะๆเนี่ย ไม่ไหวครับเพราะว่า พื้นผิวจราจรเนี่ยรถยนต์ส่วนตัวก็ติดมากอยู่แล้วเอารถเมล์มาวิ่งด้วยนะรถขนาดใหญ่มาวิ่งด้วยก็ยิ่งติดนะเพราะฉะนั้นศูนย์กลางเมืองเนี่ยวงในสุดเนี่ยจะเป็นขนส่งมวลชนบนทางวิ่งเฉพาะเป็นหลักแต่พอถัดออกไปวงต่อไปคือขนส่งมวลชนล้อยางอยู่ได้แล้วครับถนนโล่งพอถนนใหญ่พอกว้างพอที่ให้รถยนต์ส่วนตัวกับรถเมล์เนี่ยนะครับสามารถวิ่งปะปนกันได้อยู่บนเส้นทางเดียวกันได้ความหนาแน่นของกิจกรรมไม่มากนัก ไม่มากอย่างข้างในเมืองเพราะฉะนั้นถนนยังรองรับได้เพียงพออยู่ก็วิ่งด้วยกันครับแล้วส่วนการเดินเท้าขี่จักรยานก็ขี่จาก บ้านที่อยู่ในซอยบ้านที่อยู่ใกล้เคียงมาที่รถเมล์นะครับเพื่อต่อรถออกไปหรือจะมีศูนย์กลางย่อยอยู่ในนั้นก็ตามทีเถอะ วงนอกสุดครับวงนอกสุดคือชานเมืองครับ ชานเมืองเนี่ย แน่นอนความหนาแน่นต่ำเป็นพื้นที่บ้านเดี่ยวรถยนต์ส่วนตัวเป็นหลักครับขนส่งมวลชนเป็นตัวเสริมเสริมในแง่มุมไหนครับเสริมในแง่มุมที่ให้บริการตามความจำเป็นสำหรับคนที่ไม่มีรถยนต์ส่วนตัวเช่นวันหนึ่งอาจจะมีวิ่งแค่ช่วงเร่งด่วนเช้า เร่งด่วนเย็นบวกกับช่วงกลางวันอีกสักหนึ่ง หนึ่งคันนะครับไปสามกลับสามเพื่อสำหรับเด็กนักเรียนที่ยังไม่มีใบขับขี่คนด้อยโอกาสหรือว่าคนแก่ที่ไม่มี ความสามารถผ่านการขับรถยนต์ตามเรื่องของสุขภาพตามตามวัยนะครับก็มีขนส่งมวลชนรองรับสำหรับความจำเป็นเท่านั้นหรือว่าอาจจะเป็น commuting ก็คือมีรถไฟชานเมืองนะครับวิ่งเข้าสู่เมืองเลยนะอาจจะเป็น park and ride เอารถยนต์ส่วนตัวไปจอดที่สถานีรถไฟมันไกลนะครับแล้วก็นั่งรถไฟเข้ามาทำงานในเมืองเป็นรถไฟชานเมือง สามวงแบบนี้ครับคือเรื่องมาตรฐานมากข้างในสุดขนส่งมวลชนเดินเท้าขี่จักรยานเป็นพระเอกรถยนต์ส่วนตัวเข้าไม่ได้ต้องอ้อมต้องลอดต้องจ่ายแพง เรื่องของเขา วงถัดมานะครับรถยนต์ส่วนตัวกับรถเมล์วิ่งอยู่บน ถนนเดียวกันได้ความหนาแน่นไม่มากนักวงนอกสุดรถยนต์ส่วนตัวเป็นพระเอกขนส่งมวลชนนะครับ วิ่งเป็นรถไฟชานเมืองเข้าสู่เมืองหรือให้กับคนที่ด้อยโอกาสหรือคนที่ไม่มีใบขับขี่ไม่สามารถที่จะใช้รถยนต์ส่วนตัวได้อันนี้เรื่องปกติ ทีนี้ย้อนกลับมาที่ห้าแยกชิบูย่าห้าแยกชิบูย่าเนี่ยกลางเมืองแน่นอนครับวงข้างในสุด และสิ่งที่เขาทำก็สอดคล้องกับแนวคิดอันนี้เลยครับ เพราะว่าสิ่งที่เขาทำคือแน่นอนว่าถ้าเราบอกว่าคนเดินเท้าขี่จักรยานรถยนต์ส่วนตัว ไม่ได้รับการสนับสนุนสนับสนุนแค่เดินเท้าขี่จักรยานกับขนส่งมวลชนเท่านั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องทำคือให้เขา เดินทางได้สะดวกที่สุด เดินเท้าขี่จักรยานขนส่งมวลชนต้องสะดวกที่สุดแน่นอนขนส่งมวลชนได้ทางวิ่งเฉพาะของตัวเองไปแล้วอันนี้สะดวกแล้ว เดินเท้าเนี่ยแหละครับเขาจึงให้ห้าแยกชิบูย่า ติดไฟแดงสำหรับรถยนต์ส่วนตัวทุกทิศทุกทางและสามารถข้ามถนนทะแยงมุมได้คือไฟแดงหมดทุกด้านครับ ให้คนเดินเท้าเนี่ยได้เดินบนดินเพราะว่าการเดินเท้าเนี่ยขาของมนุษย์คือยานพาหนะที่อ่อนแอที่สุดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะให้ไต่ระดับมากเนอะทั้งขึ้นทั้งลงต้องอ้อมต้องอะไรต่างๆจะข้ามจากมุมหนึ่ง ทำการทะแยงมุมไปอีกมุมหนึ่งต้องหยุดไฟแดงสองครั้งไม่เอาครับไม่เอื้ออำนวยไม่เหมาะกับพื้นที่กลางเมืองที่มีการข้ามหนาแน่นมากรูปที่เราถ่ายมาก็เห็นนะครับคนข้ามเยอะมากและสามารถข้ามทะแยงมุมได้เนี่ยนั่นคือหลักการออกแบบที่ถูกต้องครับรถยนต์ไปไม่ได้เรื่องของมันหยุดสี่ทิศก็เรื่องของมันให้คนเดินบนดิน แล้วก็เดินทะแยงมุมได้เลยอย่างสะดวกที่สุด นี่เรื่องปกติเลยครับแต่ว่าคุณก็เห็นสี่แยกต่างๆสำคัญต่างๆในประเทศไทยนะครับไม่ได้ทำแบบนั้น ถนนสายสำคัญของประเทศไทยที่มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจแล้วก็กิจกรรมทางการค้าการบริการหนาแน่นสูงเนี่ย ให้รถยนต์เป็นหลักทั้งนั้นครับ คนเดินเท้าต้องปีนข้ามสะพานลอยไปไม่มีองค์ประกอบอะไรที่จะอำนวยความสะดวกของเขาทั้งนั้น ทีนี้ถามว่าแล้วสถานการณ์แบบนี้เราทำอะไรได้บ้าง ก็ผมก็ไปนึกครับว่าเอ๊ะ จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะแก้ปัญหาแบบแบบบ้านเรานะครับได้อย่างเหมาะสมทีเดียว คือคนไทยเนี่ยมักจะวาดรูปนะครับพื้นที่ศูนย์กลางเมืองสวยงามแบบยุโรปและอเมริกา ก็คือเป็นลานกว้างๆเดินตากแดดนะครับพูดง่ายๆลานกว้างๆต้นไม้น้อยๆเนาะเห็นตึกสูงๆยืนอยู่กลาง แดดลานกว้างๆเนี่ย แต่จริงๆแล้วไม่ไม่ไหวหรอกครับอากาศแบบประเทศไทยนะหน้าร้อนก็ร้อนมากหน้าฝนก็ฝนตกเดินกลางแดดเดินกลางแจ้งไม่ไหวหน้าหนาวก็ยังร้อนเลยครับทุกท่านทราบดีเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ประเทศไทยทำจากสิ่งที่เคยเจอมาทั้งหมดนะครับในหลายๆประเทศทั่วโลกผมบอกเสมอว่าจริงๆแล้วคนไทยอยากเป็นอย่างประเทศสิงคโปร์ เพราะว่าอากาศของเราก็ใกล้เคียงกับเขานะครับระดับการพัฒนาของเขาดีกว่าเราตัวอย่างของสิงคโปร์เนี่ยเขาก็มีพื้นที่ถนน น้อยแต่ว่าถนนหลักของเขาก็ผ่ากลางเมืองเช่นกันเพราะฉะนั้น ไอ้ผ่ากลางเมืองเนี่ยจะข้ามถนนบนระดับดินเนี่ยก็ยาก จะให้ปีนขึ้นไป ข้ามสะพานลอยก็ยากอีกเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำคืออะไรครับ เขาเอาสะพานลอย และ ทางลอด คนจะข้ามถนนไม่อยู่บนระดับดินแล้วก็ไม่ต้องยุ่งกับรถ เอาคนข้ามถนนอยู่บนทางข้าม หรือทางลอด แล้วก็ไม่ได้ลงบนทางเท้านะครับจิ้มเข้าไปในอาคารที่อยู่สองข้างเลยนะขาของสะพานลอยที่เราเกะกะอยู่บนทางเท้าเนี่ย ไม่ต้องมีครับ จิ้มเข้าไปในอาคารข้างๆเลยครับแล้วก็ ให้รัฐไปจ่ายเงินชดเชยจะโดยตรงหรือโดยอ้อมจ่ายเงินให้กับภาคเอกชนที่รับเอาทางลงเข้าไปหรือลดภาษีให้ เนาะคุณต้องเสียภาษีที่ดินคุณต้องเสียอะไรคุณรับเข้าไปนะต้องรับเข้าไปนะแล้วจะลดภาษีให้ ถามว่ามันได้อะไรข้อที่หนึ่งได้ร่มเงาแน่นอนนะครับข้อที่สองการจราจรในพื้นที่จำกัดรถก็ต้องไปคนก็ต้องไปจะมาหยุดข้ามระหว่างกันเยอะๆแล้วก็เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุคงไม่ได้นะปลอดภัยกว่านะการมีทางข้ามทางลอดแต่การเข้าไปอยู่ในอาคารเลยเนี่ยไม่เกะกะทางเท้าละขาขึ้นขาลงไม่เกะกะทางเท้าและที่ได้มาอีกคืออะไรรู้ไหมครับ ได้ Universal Design ครับ ก็คือคนไม่ต้องปีนครับทั้งขึ้นทั้งลงจากทางข้ามหรือทางลอดก็ตามก็ให้ในอาคารนั้นมีทางมีบันไดเลื่อนมีลิฟต์ก็ไปใช้กับของในอาคารเลย เพราะฉะนั้นมันมี Universal Design อยู่ในอาคารแล้วก็เครื่องกลต่างๆเนาะบันไดเลื่อนทางเลื่อนนะครับลิฟต์ไม่ตากแดดตากฝนอยู่ข้างนอกมันก็แข็งแรงคงทนถาวรสะดวกต่อการใช้งานสะอาดปลอดภัยและอื่นๆมากมายนะครับ แต่ว่า ถามว่าประเทศไทยเรามีตัวอย่างบ้างไหมคล้ายๆครับแต่ไม่สมบูรณ์ตัวอย่างที่ท่านเห็นนะครับก็คือ skywalk ตรงสี่แยกปทุมวัน เราสามารถที่จะใช้บันไดเลื่อนในศูนย์การค้าแล้วก็พิพิธภัณฑ์หอศิลป์กรุงเทพนะครับ ศูนย์การค้าสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับ ศูนย์การค้ามาบุญครอง เราสามารถใช้บันไดเลื่อนใช้ลิฟต์ในนั้น แล้วก็มาเชื่อมต่อกับ skywalk สี่แยกปทุมวันได้ แต่คำว่าไม่สมบูรณ์ของผมคืออะไร ไม่สมบูรณ์ตรงที่ว่าเราไม่ได้ออกแบบให้เราสามารถใช้ลิฟต์และบันไดเลื่อนในอาคารเอกชนเหล่านั้นได้ ในเวลาที่ต้องการจะใช้ skywalk อย่างสมบูรณ์ เพราะว่าคุณจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อตึกที่ผมพูดมาเนี่ยเขาเปิดทำการเท่านั้น เรายังไม่ได้ออกแบบให้ทางเข้าออกลิฟต์และบันไดเลื่อนที่เป็น Universal Design ของตึกที่ skywalk ขาของ skywalk จิ้มเข้าไปโดยรอบเนี่ย เปิดปิด แยกต่างหากกับการเปิดปิดของอาคาร ซึ่งในโลกเขาทำแบบนี้นะครับ ก็คือ ทางขึ้นทางลงลิฟต์บันไดเลื่อนที่จะขึ้นสู่ทางข้ามทางลอดเนี่ยไปอยู่ในแปลงที่ดินของเอกชนข้างๆ ที่ได้รับความร่วมมือจากเขา จะจ่ายกลับคืนเป็น เงินหรือว่าจ่ายกลับคืนเป็นภาษีอากรการลดภาษีอากรก็ตามที แล้วไปออกแบบให้ องค์ประกอบต่างๆ ทั้งบันไดคนเดินบันไดเลื่อนลิฟต์เนี่ยอยู่ในระบบที่เปิดปิดแยกขาดได้จากเวลาเปิดปิดของอาคาร เพื่อให้ประชาชนใช้งานได้ตลอดเวลาครับ ในเวลาที่จะข้ามไม่ต้องไปผูกพันกับเวลาเปิดปิดของอาคาร แต่ของเรายังไม่สมบูรณ์ครับ พอไม่สมบูรณ์ปุ๊บ ต้องรอห้างมาบุญครอง หอศิลป์กรุงเทพ ศูนย์การค้าสยามดิสคัฟเวอรี่เปิด ถึงจะใช้งานบันไดเลื่อนและลิฟต์ภายในอาคารเขาได้ ดังนั้นเราจึงต้องมี ขาขึ้นลงที่เป็นบันไดเดินจิ้มลงมาบนทางเท้าเหมือนเดิม สุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้ประหยัดพื้นที่ทางเท้าลง ทางขึ้นลงก็ไม่ได้ลดขนาดลงหรือไม่ได้หายไปจากทางเท้า มันก็เกะกะอยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะ ดูเป็นเยี่ยงอย่าง ไม่ว่าจะเดินบนดินแบบห้าแยกชิบูย่ารถหยุดทุกทิศทุกทางเพื่อให้คนเดินสะดวกที่สุดในบริเวณศูนย์กลางเมืองนะ ผมไม่ได้บอกว่าวงที่สองนะครับ วงถัดออกไป จะต้องเดินแบบนี้นะ แต่กลางเมืองเนี่ยหลักการมันปกติครับ คนเดินเท้าต้องได้สิทธิเป็นเป็นลำดับแรก หรือจะเป็น ทางข้ามทางลอดแบบที่ขาขึ้นลงจิ้มเข้าไปในอาคารได้ใช้ลิฟต์ใช้บันไดเลื่อนแบบที่สิงคโปร์ก็ไม่เอาสักอย่างครับ ทั้งสองที่เนี่ย ไปดูงานมามากมาย แต่ไม่เคยเอากลับมาใช้เลย เสียดายงบประมาณและที่สำคัญที่สุดงบประมาณคือเรื่องนึงนะ แต่เสียดายคุณภาพชีวิตบวกกับความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ และความไม่สะดวกสบายของประชาชนคนไทยนี่แหละ ที่ตีมูลค่าไม่ได้เลย วันนี้ต้องลาไปแค่นี้กับห้าแยกชิบูย่าไปดูงานมาเยอะแยะ ไม่เคยเอากลับมาใช้สักที แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไป สวัสดีครับ